อักษรข้างล่าง
แล้วไปบอกเขาทำไม
ทีมเดียวกันอยู่ทีมเดียวกัน
อ๋ออยู่ทีมเดียวกัน
ตัวสอนว่าอะไรเอ๋
ไม่รู้ว่ายุ้ยไปจดอยู่ตัวเล็กๆสงสัยทีมนู้นไม่รู้
เหรอ
จดแล้วยุ้ยไปจดแล้ว
อยู่ที่ไหนอะ
ยุ้ยเล็กนั่นน่ะ
ยุ้ยเล็กอยู่อ้าว
มันไม่ได้อยู่ทีมเรา
ทีมสี่อ้าวดีดี
ยุ้ยอยู่สี่
ฮัลโหลน้องยุ้ยน้องยุ้ยน้องยุ้ยผิดหวังจากพี่ติ่งไม่ต้องโดดหน้าผานะ ยังไงเราก็ยัง
พี่ติ่งรักทุกคนพี่ติ่งรักทุกคน
ขึ้นมาเร็ว
มาต่อเลยว่าจะกลับ
พิษว่ายน้ำกลับไปเลย
กลับ วาย
โอ้โหเอ๊เอ๊เอ๊
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อย
เงินล้านใช่ไหม
เอ๊นานๆจะมีโอกาสนะเนี่ย
คิดดูนะพอจับมือเสร็จนะน้องยุ้ยทำไงรู้ไหม รับไม่ได้ตรงนี้แหละ หลังจากที่เอ๊จับมืออ่ะ
มีหน้าทำไมเขาเรียกผาประกาศรัก
เอ๊มึงมาประกาศรัก
เขียนว่าอะไรข้างล่าง
ความอย่างเงี้ยเหรอ
เขียนว่าอะไร
เฮ้ยเขาเขียนว่า
เงินล้าน
โอ้ย
ข้างล่างอ่ะตัว
เขาไม่ให้บอก ข้างหลังเขาได้ยินหมด
หมดแล้วมันหมดแล้ว
ผมหมด
ทีมเฮีย
อ๋ออันที่สุดท้ายเหรอ
แล้ว
อุ้ย
เราอะสุดท้ายแต่ไม่สุดท้อง
ติ่งมีอันข้างล่าง
มันมีข้างล่างข้างนอนหนูอ่ะไปดู
ไม่มันมีอีกนอกจากเงินล้านแล้วมันจะมีเงินแสน
มันไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอก
มี
ไปบอกข้าวไปบอกกันที่เขาดู
เห็นไหมล่ะ
จดแล้วบอกว่าจดแล้วลงไปทำ
หายไปดูของทีมเรา
เขาบอกว่าจดแล้วจบแล้วจะลงไปดูทำเปลือกอะไร
มันคนละทีมคนละทีม
เงินล้านนะจ๊ะเงินล้านนะจ๊ะ
โอเค
อ่ะนะจ๊ะ
แล้วก็ข้างหลังวงเล็บ
จดจดจดไป
จดแล้ว
นะจ๊ะวงเล็บห้า
ห้ามพูดห้ามบอกนะจดแล้วห้ามพูดห้ามบอกนะ
ก็คือป้ายที่5ไง
เอออันนู้นป้ายสี่
ก็คือจบแล้วถามลุงแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต้องจดเลยนะป้ายหนึ่งป้ายสองป้ายสามป้ายสี่ป้ายห้านะ เพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยมาสลับเป็นประโยคไง
เราก็ไปเขียนใหม่
สามัคคีคือพลังพิชิตเงินล้านอะไรเงี้ย
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
โอ้ยเอาแล้วข้างหลังก็ได้ยินหมดสิพี่ แล้วพูดทำไม
โอ้ย
ไปดีกว่า
หูผึ่งเลยเฮ้ยมันพูดอะไรกันวะ
หมดจริงแน่นะได้เก็บป้าย
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอ้ยลุงเก็บป้ายเลยไหมอะ
เก็บเลยว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเก็บ
เก็บเลยครับเก็บเลยต้องไปเฉลย
เก็บเลยเพื่ออนุรักษ์
ธรรมชาติ
พุทธ
แล้วจะมาอะไรเนี่ยฮะ
ไม้ไล่ควาย
อ้าวพูดอย่างเงี้ย
ตกใจมากแบบติดกันอย่างนี้เลย ดีนะผมแกล้งไว้หน่อยนึงอ่ะ
แกล้งที่บอกว่าไปนี่เหรอ
ใช่ มันมีนิดนึงอ่ะ เอ๊ะแต่แปลกจังทำไมมากันน้อยจังเลยอ่ะ
ฮะ
ก็สะดุดตรงเนี้ย
ไม่ใช่ เพราะว่าเราจะมาประกาศรักที่ผาบอกรัก เราก็เลยมากันแค่นี้
อ๋อ
เพราะแต่ละคนมีคู่หมด
เขาก็เลยไม่มา
ใช่
น้ำมันเคยขึ้นถึงนี่นี่เลย
อ๋อเปล่าครับเปล่า
น้ำป้าอะไรขึ้นมาถึงนี่
อันนี้ฝนครับฝนเมื่อคืน
เนี่ยอันนี้ป้ายสี ป้ายสีมีแม็กติด2ตัว
อ่ะมีถ่ายรูปอาจารย์ทีละคนเลยเหรอเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล